อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับผมอาร์ตจากช่อง Real Seal เนาะก็ตัว BYD ซอฟต์แวร์ตัวล่าสุดเนี่ยมันมีฟังก์ชันใหม่เข้ามาก็คือเป็น Digital Key นะครับ เดี๋ยวมาลอง Connect กับมือถือดูว่า Digital Key เนี่ยทำงานยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้เราสตาร์ทรถแล้วนะครับ แล้วก็มาอยู่ภายในรถเนาะ BYD นะครับ Seal โอเค ทีนี้มาดูตรงตัวโทรศัพท์นิดหนึ่งนะครับคำสั่งของใครที่จะ add Digital Key นะครับ มาที่คำสั่งที่สองเนาะ ผมอาจจะมือสั่นนิดนึงนะ พอดีมันมุมมันไม่ถนัดนะครับ ถ่ายไปด้วยทำไปด้วยในรถ อ่ะกด add digital key เลยปึ๊บนะครับ แล้วเวลา add digital key เนี่ยเขาจะมีวิดีโออย่างนี้ขึ้นมาให้ดูใช่ปะว่าให้วางรถวางวางแบบนี้นะครับ ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวเวลาเพื่อนๆทำอ่ะเพื่อนๆลองดูในโทรศัพท์อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ มันจะบอกให้วางแล้วก็ให้เยื้องให้เยื้องหัวโทรศัพท์อะลงมาตรงกลางตรงกลางเอ่อของบริเวณที่สแกน เอ็น เอฟ ซี นะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนเราจะไปเนี่ยเราต้องอ่านก่อนนะว่าทำอะไรบ้างเขาบอกให้ติ๊กนะครับ ติ๊กตรงนี้เห็นไหมติ๊กยอมรับเงื่อนไขนะครับ แล้วก็วางโทรศัพท์แล้วก็กดเปิดใช้ทันที เวลาวางโทรศัพท์วางอย่างนี้นะนี่ให้หัวตรงเนี้ยมันอยู่กลางๆนะครับ หรือจะให้ชัวร์เนี่ย วางให้ไอคอนมันเยื้องออกมาหน่อยหนึ่งเห็นไหมมันเป็นมุมนี้นะเพื่อนๆ อันนี้จอรถนะครับ มันจะเป็นมุมนี้เห็นไหมวางแล้วให้มันเยื้องๆมานิดนึงนะครับอ่ะพอดีมุมผมอาจจะลำบากนิดนึงแล้วก็กด เปิดทันทีโอเค มันก็จะขึ้นนี้มา แล้วจอกลางก็จะขึ้นแบบนี้ จอกลางรถนะ เห็นไหมอ่าอ่านก่อนเขาบอกว่าโปรดหยิบโทรศัพท์มือถือ ป้อนรหัสการจับคู่แล้ววางโทรศัพท์มือถือกลับไปนะครับ รหัสการจับคู่จะถูกส่งไปยังอีเมลอ่าก็คือตอนเราตอนเราลงแอปอะนะครับ ที่มันมีให้ใส่อีเมลอะแอป BYD เนาะที่เราผูกกับแอปอ่าก็เป็นอีเมลนั่นแหละนะครับ โอเค ส่วนถัดมามาดูที่จอมือถือ มันก็จะขึ้นประมาณนี้นะครับ ว่า add กุญแจรถเพื่อนๆก็กดคลิกดำเนินการต่อได้เลยนะครับอ่าโอเค เดี๋ยวมันจะมีให้ pair นะครับ ก็คือเมื่อกี้มันบอกว่าเราจะลิงก์กับ Apple Wallet นะ ผมใช้เป็น iOS นะ พอดีผมไม่มี Android นะครับ ก็เลยทำเป็นคลิป iOS นะครับอ่าจากนั้นกดดำเนินการต่อตรงนี้อ่ามันจะให้ pair ตัว password แปดตัวนะครับ ซึ่งตอนเนี้ยพอเรากดเนี่ย มันจะมีอีเมลส่งไปที่ไปที่เรียกว่าอีเมลเราอะเนาะอ่ะเดี๋ยวผม pair แป๊บหนึ่ง หลังจากเราใส่รหัสเรียบร้อยนะครับ ก็กด กดถัดไปได้เลย มันก็จะขึ้นว่ากำลัง pair อยู่ แต่ว่าผมวางโทรศัพท์ไม่ตรงเท่าไหร่นะ อ่า แล้วก็หน้าจอรถจะขึ้นแบบนี้นะครับ อ่า ว่ากำลังจับคู่โทรศัพท์มือถือนะ โปรดตรวจสอบว่าโทรศัพท์อยู่ในรถนะครับ โอเค จับคู่สำเร็จจะขึ้นแบบนี้เลย เรากดโอเคที่หน้าจอกลางรถนะครับ อ่า ขึ้นมาแล้ว อันนี้คือ key ที่ขึ้นมาในรถแล้วเนาะ ไม่แน่ใจอ่านเห็นหรือเปล่า กุญแจดิจิตอลนะครับ ขึ้นมาแล้วนะ นะครับ ก็คือสตาร์ทรถก่อนเนาะ เข้าแอป BYD นะครับ แล้วก็เอามือถือวางที่ตรงบริเวณ เอ็น เอฟ ซี นะ มือถือผมเป็น iPhone สิบสอง Pro Max นะครับ ผมไม่แน่ใจว่า รุ่นของมือถือน่ะจะจะเรียกว่าอะไรนะ เก่าสุดได้แค่ไหนนะ แต่ สิบสอง Pro Max ใช้ได้นะครับ อ่ะโอเค อันนี้ pair เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ ถ้าเราลบก็น่าจะกดแค่ตรงนี้นะครับ ลบ key ออกไปนะครับ จากตัวรถนะครับ อ่ะส่วนที่โทรศัพท์ ผมหันโทรศัพท์นิดนึงแล้วกัน ถ่ายไม่ถนัด อ่ะมันก็จะขึ้นแบบนี้ว่า การใช้งานกุญแจรถเนี่ยนะครับ ในการปลดล็อกให้ยื่น iPhone ใกล้กับที่จับประตูหรือกระจกด้านข้างนะครับ ในการสตาร์ทรถก็คือถ้าเป็นกระจกมองข้างด้านขวาเนาะมันจะมีบริเวณที่แตะ เอ็น เอฟ ซี อยู่ก็คือน่าจะแตะตรงนั้นน่ะแล้วก็เป็นการปลดล็อกรถได้เลยนะครับอ่าโอเค แค่นี้เลยกดดำเนินการต่อก่อน เรียบร้อยตัว Digital Key ถูก add เข้ามาในตัว Apple Wallet แล้วนะครับอ่าประมาณนี้ โอเคอันนี้ผม add Digital Key เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน ตอนนี้ที่ตัวผมเนี่ยมีแค่ Digital Key เนาะก็คือเนี่ยพอมัน add ลง iPhone มันจะขึ้นแบบนี้ใน Apple Wallet นะครับอ่าหรือในหน้ากระเป๋าสตางค์เนาะเห็นไหมเอ่ยอ่ามันจะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ที่ตัวผมไม่มีไม่มีเอ่ออย่างอื่นนะไม่มีกุญแจรถไม่ได้มี เอ็น เอฟ ซี card อยู่กับตัวนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองกันดูก็คือจะเปิดรถเนาะเอาตรงนี้แตะเฮ้ยออกเลย ไม่รู้มองเห็นทันหรือเปล่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนมือนิดนึงนะดูนะ อันนี้ไม่มีอะไรนะ Apple อย่างนี้ไม่ไม่มีอะไรอยู่ข้างในเคสนะครับ เดี๋ยวหาว่ามายากลนะ ไม่ใช่ดู แตะเฮ้ย ปิดอะมันถ่ายแล้วไม่เห็นเนาะมุมมันไม่ได้อ่ะอีกทีนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถแล้วเข้าไปสตาร์ทรถนะครับ เห็นไหมแตะแล้วมันก็จะขึ้นตึ้งเมื่อกี้ว่าเครื่องหมายถูกว่าโอเคถูกใช้งานนะเดี๋ยวอ๋อลืมลืมลองอันนึง เดี๋ยวลองล็อกโทรศัพท์นะ ล็อกโทรศัพท์นะ ไม่ได้เปิดหน้านี้นะครับ อ่าผมผมออกแอปเลย เดี๋ยวลองดู อ่าลองนะว่ารถจะล็อกหรือเปล่า เฮ้ย ใช้ได้อ่ะ อ่ะเดี๋ยวมาดูหน้าจอกันว่ามันขึ้นอะไรนะ เวลาอันนี้เดี๋ยวผมจะเปิดรถนะครับ อ่า มันก็จะเป็นว่าโอเคใช้งานอัตโนมัตินะ ตรงนี้นะครับ โอ้ ดีเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวมาลองสตาร์ทรถกันนะครับ ว่าได้ไหม ไม่มีอะไรนะ ตัวผมไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มีกุญแจนะ แล้วก็ไม่มีไม่มี เอ็น เอฟ ซี card ไม่มีอะไรนะครับ มือถือเครื่องเดียวตอนนี้ อ่ะ เดี๋ยวลองดู โอเค เวลาวางเนาะ มันจะมีผมเปิดไฟในรถนิดนึงก่อน มันจะมีตรงที่วาง เอ็น เอฟ ซี card นะครับ อยู่อยู่ตรงกลางใช่ปะผมก็วางมือถือเลย เหมือนในรูปเนี่ยเขาให้วางแล้วให้มันเยื้องลงมานิดนึงนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตรงที่มันอ่านมันอยู่แถวๆนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวลองสตาร์ทรถนะครับ ฟืบมุมลำบากนิดนึงนะตอนนี้ เฮ้ย สตาร์ทรถติด เจ๋งอ่ะ คือต่อไปก็กุญแจไม่ต้อง <laughs> อ่า โอเค อันนี้ก็ add เรียบร้อยแล้วนะครับ add เรียบร้อยแล้ว อ่ะ จบแล้วนะสำหรับการ add เอ่อ digital key นะครับ เรียบร้อย ก็เดี๋ยวดูในมือถือนิดนึงนะครับ ว่าเวลา add แล้วเนี่ย มันจะไปอยู่ที่ อ่ะ ก็คือในเข้าไปดูที่ wallet นะครับ โอเค มันก็จะ add เรียบร้อย มันก็จะขึ้นแบบนี้เลยว่า byd seal เนาะ เนี่ยขึ้นเป็น digital key แบบนี้เลยนะครับ เรียบร้อย แล้วก็มีคำสั่งเสริมนิดนึงนะครับ คำสั่งเสริมเนาะครับ อันนี้คือหน้า iPhone เนาะคำสั่งเสริมเนี่ย มันจะมีอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า เหมือนกับว่าเราต้องการความ security มากน้อยแค่ไหน อย่างเช่น ถ้าเราปัจจุบันเนี่ยผมใช้เป็นโหมดเร่งด่วนก็คือ แตะแล้วมันจะสามารถปลดล็อกได้เลยนะครับ โทรศัพท์ผมยังล็อกอยู่ง่ายๆ แต่ผมเปิดรถได้ ซึ่งความมันอาจจะมีความอันตรายตรงที่เหมือนกับ ถ้าคุณทำโทรศัพท์หล่น นั่นหมายความว่าคุณทำกุญแจรถหล่นไปด้วย อ่า มันก็เลยอาจจะต้องเหมือนกับว่า เป็นเป็น security อีกตัวหนึ่งว่าต้องปลดล็อกโทรศัพท์ก่อนถึงจะปลดล็อกรถได้อะไรเงี้ย แต่ว่าผมผมก็ค่อนข้าง safe โทรศัพท์ผมคิดว่าไม่ร่วงไม่อะไรเงี้ยเนาะ ก็เลยเป็นโหมดเร่งด่วนก็คือ ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่า อ่า ก็คือแตะปุ๊บ เปิดได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบ ใครคิดว่าเป็นแบบ เอ้ย ฉัน ฉันกลัวโทรศัพท์ร่วง กลัว กลัวรถจะหายด้วยอะไรเงี้ย ตรงเนี้ยก็ต้องติ๊ก ติ๊กให้เป็นแบบนี้นะครับ ก็อาจจะต้องปลดล็อกโทรศัพท์ก่อน แล้วค่อยเอาโทรศัพท์ไปแตะตรง เอ็น เอฟ ซี นะครับ อ่า ตรงนี้เนาะ โอเค อ่าเนี่ยเห็นป่ะ มาเรียก Face ไอ ดี เลยนะ ว่าผมต้องทำ Face ไอ ดี เห็นป่ะ ก็คือต้องปลดล็อกโทรศัพท์อ่ะ อ่า ไม่งั้นก็ไม่ได้ อ่า อันเนี้ย อันนี้เป็นเรื่อง setting นะครับ ของตรงนี้ สมมุติวันหนึ่งฉันจะเปลี่ยนโทรศัพท์ ฉันจะเอากุญแจออกจากเครื่องนี้แล้ว โทรศัพท์เครื่องนี้ฉันไม่ใช้แล้ว หรือ หรือ หรือว่ารถคันนี้ฉัน ฉันให้คนอื่นใช้ไม่ได้ใช้แล้วขายหรืออะไรเงี้ยนะครับ จะเอากุญแจออก อ่ะ ก็คือด้านล่างนี้เห็นหรือเปล่าเอ่ย ไม่แน่ใจ อ่ะ ก็คือเอากุญแจออกนะครับ อ่ะ ผมลองเอากุญแจออกนะ ดูว่าหายไหม อ่ะ บัตรหายไปแล้วนะครับ จาก Apple Wallet นะครับ อ่ะ เท่านี้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ไปก่อนละกันนะครับ ขอให้ทุกคนสนุกกับการใช้งานรถนะครับ สนุกกับฟังก์ชันใหม่ๆเนาะ โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe แล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ